อนอีกครั้งหนึ่งทีนี้ครับเป็นประเด็นร้อนที่ผมได้โพสต์ไปนะครับ เป็นเรื่องราวที่โพสต์ไปเมื่อวานนี้และก็มีคนให้ความสนใจ พอสมควรทีเดียวครับและก็มีคนแสดงความคิดเห็นพอสมควรครับ เป็นเรื่องราวของกฎหมายที่จะออกมาใช้ในวันที่1มิถุนายนนี้ครับ นี่คือเนื้อหาที่ผมโพสต์ไปนะครับและก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีคำตอบตามมาว่าสิ่งที่โพสต์ไปนั้นคือเป็นข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะครับ ยังไม่ครบถ้วนเพราะว่ามีคำชี้แจงออกมา แต่ว่า ผมโพสต์เนื้อหากฎหมาย PDPA ไปนะครับยาวนะครับ แต่ว่าคนไม่ดูครับแต่พอโพสต์ไอ้ เนื้อหาตรงนี้ครับสั้นๆนี่ครับ แล้วเป็นข่าวร้ายด้วยครับโอ้โหคนสนใจครับ นี่คือธรรมชาติของคนนะฮะเราดูเนื้อหาที่ผมโพสต์ไปนะฮะดูนะฮะ นั่นคือนะครับ แจ้งให้รู้เตือนก่อนวายวอดครับกฎหมายใหม่ที่จะใช้บังคับ1มิถุนายนนี้เป็นต้นไปจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ครับเป็นการสรุปมาให้โดยทีมงานนะครับ นะฮะโดยทีมงานของ อันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากกลุ่มไลน์ของเพื่อนนะฮะ คือ1ถ่ายรูปถ่ายคลิปที่ติดหน้าคนอื่นนะครับโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมนะครับถือว่าผิดกฎหมายครับนี่สิ่งที่เขาสรุปมาให้นะจากกฎหมาย PDPA นะครับ1ถ่ายรูปถ่ายคลิปที่ติดหน้าคนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมถือว่าผิดกฎหมาย 2. โพสต์รูปหรือว่าไลฟ์นะครับแล้วติดหน้าคนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมถือว่าผิดกฎหมายครับ 3. ติดกล้องวงจรปิดนอกบริเวณบ้านถ้าเผื่อไม่ติดป้ายแจ้งเตือนถือว่าผิดกฎหมายครับ 4. เก็บแชร์ข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมถือว่าผิดกฎหมายครับ สรุปมาให้แล้วกฎหมายใหม่ PDPA บังคับใช้1มิถุนายน 2565 ไม่อยากทำผิดกฎหมายต้องอ่านเหมือนกันครับ ก็ปรากฏว่ามีคนแชร์พอสมควรครับ ทีนี้ถามว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับ มันเท็จจริงแค่ไหนครับปรากฏว่ามีการผมโพสต์ไปได้อยู่ไม่ถึงวันแล้วครับผมโพสต์ในตอนเย็นนะฮะตอนเย็นเมื่อวานนี้ครับพอตกมาประมาณสัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับมีคำชี้แจงออกมาครับ เพราะว่ามีคนแชร์ไปเป็นจำนวนมากครับ โดยทางด้าน Daily News ครับได้นำเสนอข่าวนี้บอกว่าทีนี้เราไปดูข่าวจาก Daily News นะครับจากที่ผมโพสต์ไปแล้วมีคนแชร์แล้วก็มีคนแสดงความเห็นพอสมควรนี่ครับ ก็ปรากฏว่าทางด้าน Facebook ของ PDPA Thailand ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งเขาเรียกว่าสคส.ไม่ใช่ว่าส่งความสุขนะสคส.นี่คือสำนักงานคณะกรรมการนะครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสคส.ได้มีการเผยแพร่4เรื่องจริงไม่จริงเกี่ยวกับ PDPA พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็คือภาพที่ผมโพสต์ไปเมื่อที่ผมแชร์ไปเมื่อสักครู่นี้คือภาพนี้ครับนี่คือ4เรื่องที่บอกว่า4เรื่องที่อยากให้รู้นะครับ ปรากฏว่าสคส.บอกว่าเป็น4เรื่องไม่จริงครับ เราไปดูว่าเหตุผลว่าอย่างไร ดูตั้งแต่ข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือการถ่ายรูปถ่ายคลิปติดภาพคนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมจะผิด PDPA ถามว่าถูกต้องไหมจริงไหมนะครับคำตอบคือ กรณีของการถ่ายรูปถ่ายคลิปโดยติดบุคคลอื่นนะครับโดยผู้ถ่ายรูปถ่ายคลิปไม่เจตนาแล้วก็ถ่ายรูปดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ถูกถ่ายสามารถทำได้หากเป็นการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวครับอย่างเช่นเราไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปชายวิวชายทะเลไปถ่ายรูปโบราณสถานไปถ่ายรูปคือเราไม่ได้มีเจตนาถ่ายเขาแต่ว่าเขาเองก็อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วเราก็ถ่ายแล้วเขาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เจอหน้าเจอตาเขาด้วยครับอย่างนี้นะครับ ไม่มีความผิดครับ ยกเว้นว่าคุณจะจงใจถ่ายรูปเขาแล้วเอาภาพนี้ไปลงโฆษณาเพื่อแสวงหาประโยชน์ทีนี้ครับ เราคงเคยได้ยินข่าวในกรณีที่นำรูปดารานี้ไปโฆษณาอาบอบนวดนะครับ อย่างนี้เป็นต้นหรือว่านำรูปดาราไปขายเสื้อผ้าไปเป็นพรีเซนเตอร์ขายเสื้อผ้าของตนเองแบบนี้ครับอย่างนี้เข้าข่ายคือผิดกฎหมายครับเพราะว่าเจ้าตัวเขาไม่ยินยอมแต่ว่าถ้าเผื่อเราไปถ่ายรูปโบราณสถานไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวหรือว่ามีงานเทศกาลงานแห่เทียนเข้าพรรษาและไปถ่ายรูปต้นเทียนแล้วก็มีคนอื่นอยู่ตรงนั้นด้วยรูปเขาติดไปด้วย เราเองก็ถ่ายไปไม่ได้แสวงหาประโยชน์อะไรครับเพียงแค่เก็บรูปถ่ายอย่างนี้คือไม่เข้าข่าย เพราะฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นการละเมิด PDPA แต่ประการใดครับ ข้อ2ทีนี้ครับ ถ้าเผื่อนำคลิปหรือว่ารูปถ่ายติด คนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียโดยบุคคลอื่นไม่ยินยอมจะผิด PDPA นี่คือข้อเราโพสต์หรือว่าไลฟ์นะครับอย่างเช่นผมไลฟ์สดนะครับแล้วระหว่างไลฟ์สดนั้นก็ปรากฏว่ามีภาพคนอื่นติดหน้าอยู่ด้วยครับและเจ้าตัวเองเขาเองก็อยู่ตรงนั้นนะครับ โดยหลักการแล้วเขาบอกว่าต้องไปขออนุญาตเขาก่อน <laughs> อันนี้เขาบอกว่าผิดกฎหมายครับคำตอบคือถ้าเผื่อมีการโพสต์นะฮะหรือว่ามีการถ่ายรูปและ ติดภาพดังกล่าวนี้สามารถทำได้ครับหากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัวไม่ใช้แสวงหากำไรทางการค้าและก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ก็พูดง่ายว่าเราไลฟ์สดไปนะครับมีภาพคนอื่นติดอยู่ด้วยแต่ว่าไม่ได้เขาเองไม่ได้เกิดความเสียหายแต่ประการใดครับแล้วเราก็ไลฟ์สดของเราไปนะครับติดหน้าคนอื่น เราก็ไม่ต้องไปถามทุกคนแล้วว่าคนมางานทั้งหมดนี้พันคนจะยินยอมให้เผยแพร่ไหมครับนะฮะเราเองก็ไม่ได้แสวงหากำไรจากเรื่องนี้แต่ประการใดแบบนี้ครับอันนี้สามารถที่จะทำได้ครับทำได้เป็นปกติครับนะฮะ ข้อที่3ทีนี้ครับ เราติดกล้องวงจรปิดแล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือนถือว่าผิด PDPA จริงไหมคำตอบคือการติดกล้องวงจรปิดถ้าเผื่อเราติดภายในบ้านเรานะครับ อย่างเช่น อยู่ในรั้วบ้านเรานะครับแล้วเราเองก็ติดเอาไว้รอบบ้านแบบนี้ครับ <coughs> ติดไว้รอบบ้าน ไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือนครับ เพราะว่าเป็นการติดเพื่อป้องกันอาชญากรรมและก็เป็นการรักษาความปลอดภัยให้แก่ตัวเจ้าของบ้านอันนี้คือไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร บอกเลยไม่เป็นไรนะครับ ทำได้ครับผม แต่ทีนี้ถ้าเผื่อ แล้วก็อย่างเช่นในกรณีที่อันนี้พูดถึงว่าแม้แต่การติดกล้อง วงจรติดกล้องหน้ารถนะครับ ติดกล้องหน้ารถนี่คือผมเชื่อว่าทำได้เป็นปกติครับเราก็ขับรถไปแล้วก็ติดกล้องหน้ารถไปแล้วก็เก็บภาพไปเนี่ยฮะเพราะว่าเราไม่มีเจตนาจะไปทำร้ายเขาหรือว่าทำให้เขาเสียหายหรือว่าไปแสวงหาประโยชน์เพียงแค่เราติดตั้งเอาไว้เผื่อนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับก็จะรู้ว่าใครถูกใครผิดนี่การติดกล้องในรถอย่างนี้นี่ฮะ ไม่ผิด PDPA ครับ นะครับก็เหมือนกับการที่เราติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ในบ้านนะครับเหมือนกันครับ นะฮะและข้อที่4ทีนี้ครับ ข้อที่4คือเขาบอกว่า เก็บแชร์ข้อมูลส่วนตัวของคนอื่นโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมถือว่าผิดกฎหมายนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้อง ให้ความยินยอมทุกครั้งก่อนนำข้อมูลไปใช้ครับ ข้อนี้คือไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมหากการใช้ข้อมูลดังกล่าวนะครับ 1. เป็นการทำตามสัญญา 2. เป็นการใช้ที่มีกฎหมายให้อำนาจ 3. เป็นการใช้เพื่อรักษาชีวิตหรือว่าร่างกายของบุคคล 4. เป็นการใช้เพื่อการค้นคว้าวิจัยทางสถิติ 5. เป็นการใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ 6. เป็นการใช้เพื่อป้องกันผลประโยชน์หรือว่าสิทธิของตนเองครับ นี่คือคำชี้แจงครับทั้งนี้หลักการข้างต้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นกรณีไปนะครับ ถามว่า PDPA คืออะไร PDPA ก็คือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับมาตราที่4วงเล็บ1การเก็บรวบรวมใช้หรือว่าการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่ทำการเก็บข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตนนะครับเพื่อ หรือเพื่อใช้ในกิจกรรมของครอบครัวของบุคคลเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นคำชี้แจงนะครับเอาเป็นว่า ในส่วนของทางด้าน4ข้อที่บอกว่าต้องรู้นี่ครับ พูดแล้วก็คือว่า ดังคำที่ผมชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้ครับ นะฮะถ้าเผื่อเราทำไปไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับไม่ได้แสวงหาประโยชน์ไม่ใช่ว่าเป็นการทำธุรกิจนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรเราทำอยู่ในขอบเขตของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจได้ครับ นี่ก็คือในส่วนที่ผมนำมาฝากนะฮะ นะนี่เป็นข้อมูลจากทางด้าน PDPA นะครับ4เรื่องไม่จริงครับก็คงจะชัดเจนขึ้นก็ไม่ต้องตกอกตกใจแต่ประการใดนะครับก็บอกว่าไม่ต้อง ตกอกตกใจแต่ประการใดแล้วก็รวมทั้งในส่วนของพี่น้องป้องปายนะครับ คือถ้าเผื่อเป็นการให้กฎหมายล้วนๆนี่คนก็ไม่ค่อยอ่านแล้วครับแต่พอมาพูดแบบนี้นี่คนก็เริ่มเอะใจเริ่มให้ความสนใจครับสั้นๆกระชับอะไรประมาณนี้ครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครนะครับ อยากจะมีบ้านวันนี้นะครับ แนะนำไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับ ทางเข้านี่ตรงข้ามกับวัดดำพร้านะครับทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารนะครับด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพครับของโครงการนี้ลองคิดดูว่าวงกบประตูใช้ไม้แคนแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังครับบ้านผมนี่2ชั้นนะยังไม่ตอกเสาเข็มเลยครับ นะฮะบ้านผมนี่2ชั้นแต่ว่ายังไม่ตอกเสาเข็มเลยแต่ว่าเขาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็ม ทุกหลังครับ แล้วก็รวมทั้งนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับไม่ว่าแล้วก็ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับนี่ครบครันเลยครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับ ครับก็ต้องขอบคุณคุณสุรศักดิ์ยอดภักดีนะครับบอกว่าสวัสดีครับรับฟังทางวิทยุอำเภอตาลสุมชัดเจนมากขึ้นเลยครับตอนนี้คือเราซ่อมเครื่องส่งของเราเป็นที่เรียบร้อยที่หายไป1สัปดาห์เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนแจ้งมาบอกว่าฟัง FM 92.5 ไม่ชัดเจนมีคลื่นอื่นรบกวนนะครับทั้งโทรศัพท์มาบอกทั้งส่งข้อมูลมาทางด้าน Facebook นะครับแล้วก็บางคนเจอหน้าก็ต่อว่าต่อขานทำไม Clean Radio ฟังไม่ได้นะครับพยายามหาคลื่นนะครับตอนนี้เราซ่อมเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณทางด้านคุณสุรศักดิ์ด้วยนะครับสาระดีๆจากทางด้านรายการครับนะฮะเอาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ซื้อวันนี้จองวันนี้ก็แถมฟรี8รายการนะครับที่เรากล่าวไปเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับ ทีนี้บางคนสงสัยว่าเอ๊ะพัดลมดูดอากาศในห้องน้ำนี่มันจะไม่ต้องมีด้วยเหรอคุณนพรนะครับ คำตอบคือจำเป็นนะครับจำเป็นเพราะว่าเวลาที่เรา ขับถ่ายนะฮะ มันก็จะมีกลิ่นทีนี้คนที่เข้าไปใช้ภายหลังนะครับเขาก็จะเจอกลิ่นแต่ว่าถ้าเผื่อมีพัดลมดูดอากาศมันก็สามารถที่จะระบายกลิ่นได้ แล้วก็ผมแนะนำเวลาที่เราชักโครกแต่ละครั้งนะครับขอให้เราปิดฝาชักโครกนะครับเพราะว่าการชักโครกแต่ละครั้งนี้คือเชื้อ เชื้อโรคที่อยู่ในโถส้วมนะครับมันจะกระจายได้ครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะปิดชักโครกปิดฝาชักโครกทุกครั้งไปและก็ควรจะเปิดพัดลมดูดอากาศด้วยเพื่อเป็นการระบายอากาศและก็เป็นไปได้ควรจะให้มีแสงสว่างเพียงพอ บางคนนี่เขาจะมีกระจกให้คล้ายว่าเป็นให้แสงแดดนี้ลงถึงตัวห้องน้ำได้เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะฮะอันนี้จากประสบการณ์ที่เคยจัดรายการควรรักบ้านมาก่อนนะ ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ซอยรุ่งโรจน์นะครับห่างจากปากซอยนี้ประมาณ 2-3 นาทีครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับไปที่นี่ครับอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านรถยนต์อีซูซุนะครับ ก็มีเรียกว่าแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน มีทั้งเครื่องยนต์ 3.0 แล้วก็ 1.9 DDI Blue Power เครื่องยนต์ 3.0 นี้ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้านะครับตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตร ขณะที่เครื่องยนต์ 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงหรือว่ารุ่น Highlander แล้วก็รถออฟโรดก็คือ V-Cross นะครับแล้วก็รวมไปถึงรถอเนกประสงค์คือ Mu X ครับ ตามรูปนี้นะฮะคนที่ดูจากคลิปนะนี่คือตัว Mu X ครับออกแบบมาได้สวยงามมากครับดูภายนอกเหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่แต่ว่าภายในนี้ฮารุฮาราครับประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานประหนึ่งว่าเป็นรถ เหมือนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลครับแต่นี่คือรถอเนกประสงค์ Mu X ครับเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งครับเบาะนี่คูณแม็กซ์เลยนะครับแล้วก็กล้องนำทางนี้เป็น2ตัวระบบ ADAS ครับและล่าสุดนี้เมื่อปี 64 ที่ผ่านมาเขาได้มีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับก็คือปรับภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับกระจังหน้าก็ปรับใหม่เพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกใหม่ด้วยล้อแม็กก็ลายใหม่ครับ ถ้าเผื่อใครสนใจครับเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ที่ อิซูซุตังปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกครับเลือกซื้อเลือกขับได้ ทีนี้คนที่มีรถครับอยากจะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันนะครับตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบิน สอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็ร้านรุทวี5แยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy ใช้ง่ายสบายใจสินค้าไทยคุณภาพส่งออกรถผมทุกคันเลือกเติม Easy ทั้งรถใหม่ป้ายแดงทั้งรถมือสองรถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลครับ